หลายคนในประเทศไทยต่างมีความกังวลเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่ราคาพุ่งสูงอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นน้ำมันเบนซินที่ราคาแตะลิตรละ 40 บาทเศษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ประเทศฟิลิปปินส์สถานการณ์ก็ไม่แตกต่างกัน เพราะขณะนี้ราคาน้ำมันเบนซินในกรุงมะนิลาพุ่งขึ้นกว่า 30% และดีเซลยังพุ่งสูงกว่า 60% ทำให้สตาร์ทอัพในฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน PriceLock ได้คิดไอเดียที่จะมาช่วยให้คนสามารถมีทางเลือกในการซื้อน้ำมันได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งทาง Mark Yu ผู้บริหาร Sea Oil แบรนด์ปั๊มน้ำมันในฟิลิปปินส์ที่มีสาขาทั่วประเทศราว 300 สาขา ซึ่งมีความสนใจในบล็อกเชนและ Oil Token จึงได้พัฒนาแอปพลิเคชันนี้มาตั้งแต่ปี 2020 แล้ว ปัจจุบันยังได้ร่วมมือกับบริษัทป้องกันความเสี่ยง ซึ่งจะช่วยดูแลสถานการณ์ราคาน้ำมันที่ผันผวนมากในขณะนี้ ที่สำคัญยังสามารถซื้อตุนได้สูงสุด 600 ลิตร ทั้งเบนซินและดีเซลเลยทีเดียว และตั้งแต่ราคาน้ำมันผันผวนอย่างมากในช่วงหลังมานี้ ก็เลยยิ่งทำให้แอปพลิเคชัน PriceLock เป็นที่สนใจของผู้คนมากขึ้น เนื่องจากสามารถซื้อตุนน้ำมันไว้ในช่วงที่ราคาถูก และนำมาใช้ในตอนที่ราคาน้ำมันแพง และในอนาคตอาจมีการซื้อขายน้ำมันผ่านช่องทาง Oil Token กันมากยิ่งขึ้น อีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้แอปพลิเคชัน PriceLock ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก ก็เนื่องมาจากหลายประเทศไม่เพียงแต่ฟิลิปปินส์เท่านั้น ต่างก็ประสบกับสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ รายได้ประชากรลดลง สวนทางกับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบัน PriceLock เปิดให้ผู้ใช้งานสามารถไปเติมน้ำมันกับปั๊มของ Sea Oil ได้แล้ว จากจำนวนสถานีทั้งสิ้น 300 แห่งทั่วประเทศ ซึ่งแผนการต่อไปของ Mark Yu ก็คือ การจับมือกับปั๊มน้ำมันรายอื่นๆในฟิลิปปินส์เพื่อขยายบริการของ PriceLock ออกไปในวงกว้าง รวมถึงการสร้างให้ PriceLock กลายเป็นแพลตฟอร์มทางด้านการเดินทาง ด้วยการจับมือกับผู้ให้บริการที่จอดรถ ตัวแทนขายประกันภัย บริษัทให้เช่ารถยนต์ เป็นต้น ข้อมูลระบุว่ามีผู้ขับขี่ชาวฟิลิปปินส์ราว 200,000 คน หันมาใช้แอปพลิเคชันเติมน้ำมันในราคาที่ถูกมากขึ้น ช่วยให้พวกเขาประหยัดเงินค่าเติมน้ำมันได้เกือบ 50% หรือเกือบครึ่งหนึ่งในช่วง 4 เดือนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นไอเดียที่ยอดเยี่ยมที่ได้นำเทคโนโลยีพลังงานน้ำมัน มาประกอบกับบล็อกเชนแห่งอนาคต ทำให้เข้าถึงคนใช้รถใช้ถนนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะเทคโนโลยีเหล่านี้ จะเข้ามาช่วยจัดการปัญหาบางอย่างได้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งในอนาคตอาจมีการซื้อขาย oil token กันเป็นเรื่องปกติ และหากอนาคตมีการใช้ไฟฟ้าเป็นจำนวนมาก จากการขนส่งที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ก็อาจจะมีการซื้อขายโทเค็นแบบอื่นๆ เกิดขึ้นตามสถานการณ์